สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์นี้นะคะ ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหมคะ ว้า อากาศแบบนี้นะคะ น่านอนจังเลย มาชมดอกไม้วันหยุดนะคะ วันอาทิตย์ วันนี้นะคะ ก็ฝนตกแล้วค่ะคุณผู้ชม ในสวนของเราก็ชุ่มฉ่ำเลยนะคะ ไม่ต้องพอคอยลากสายยางไปรดน้ำนะคะ วันนี้สบายหน่อย ก็ดีนะคะ ฝนตกแบบว่าวันนี้เนาะ ก็จะช่วยให้ผักของเรา ต้นหญ้าเอย ทุกอย่างในสวนนะคะ ก็ อ่า เขียวขจีสวยงามสดชื่น <chuckles> งานของเราก็จะงอกตามฝนนะคะ เพราะว่าหญ้ามันก็จะแบบอุดมสมบูรณ์กว่าผักอีกนะคะ ปลูกผักนะคะ โอ้โห กว่าจะออกต้องใส่ปุ๋ยพรวนดินนะคะ แต่ว่าต้นหญ้านี่ไม่ต้องใส่ปุ๋ยพรวนดินเลยนะคะ ออกแค่ได้น้ำฝนก็สวยงามมากแล้วนะคะ ผักชีของเราก็เริ่มโตแล้วนะคะ นี่ฝนตกเมื่อคืนนี้ตกหนักนะคะเนี่ย แต่ว่าวันนี้แค่ปลอยๆ แต่ว่าตกแบบนี้ก็คงทั้งวันนะคะ คง คงไม่หยุดนะคะ วันเนี้ย ก็ดีนะคะ เมื่อวานเราเอาสลัดไปใส่ในแปลง วันนี้ก็สดชื่น ยังไม่ทันได้คลุมผ้าเลยค่ะ ยังไม่ได้ทันทำเนาะ เมื่อวานก็มืดซะแล้วนะคะ ไม่ทัน เอ๊ะ วันนี้ก็ไม่ได้คลุม แต่ฝนก็ตกดีหน่อยค่ะ เพราะว่าสลัดนะคะ มันถ้าแดดร้อนนะคะ ใบมันจะช้ำนะคะ เนี่ยค่ะ ดอกไม้ของเราก็เริ่มโตขึ้นเนาะ แป๊บเดียววันเดียวก็รวดเร็วมากๆนะคะ นี้บรรยากาศนะคะ กลางทุ่งนานะคะ ฟ้าครึ้มๆค่ะ ดูบนฟ้านะคะ เสียงน้ำจากท่อน้ำทิ้งนะคะ นะคะ ชุ่มฉ่ำมากๆเลย กบเขียดก็ร้องกันใหญ่เลยนะคะ กบเขียดชอบอันนี้อยู่แล้วเนาะ ชอบฝนชอบน้ำนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าต้นข้าวสูงๆมันจะสวยมากนะคะ เดี๋ยวข้างหน้าตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะทำเป็นตู้เก็บของนะคะ พวกอุปกรณ์ทำสวน ยางรถอย่างเงี้ยค่ะ ซื้อใหญ่ๆ ทีนี้นะคะ เป็นงานใหญ่เลยค่ะ จะต้องย้ายอันนี้นะคะ จะต้องขยายเอาตัดมาเหลือแค่ตรง ตรงนี้ แล้วก็เปลี่ยนมาใส่ตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เปลี่ยนมาใส่ตรงนี้ยาวไปถึง อ่า ที่เราจะเดินเข้าบ้านนะคะ เพราะว่าตรงนั้นเดี๋ยวเราจะทำเป็น เป็นตู้นะคะ แล้วก็ทางเดินอาจจะต้องขยับหน่อยค่ะ ขยับเข้ามาหน่อยนะคะ ขยับเข้ามานิดนึงนะคะ เป็นงานอีกแล้วนะคะ งานเข้าอีกแล้วนะคะ <chuckles> เพราะว่าไว้ข้างหลังมันไม่สะดวกนะคะ ตรงนี้มันสะดวกสุดแล้วนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ลงเลยค่ะ เมื่อวานน่ะว่าจะซื้อถังแล้วทีนี้ก็ลืมนะคะ ต้องซื้อถังมาสามใบค่ะ เพื่อปลูกอันนี้ค่ะ ถั่ว เพราะว่าไม่อยากจะไปลงดินนะคะ เพราะมันเลื้อยเนาะ เรา อ่า เราอยากจะแบบให้พื้นที่ คิดว่าจะเอาไว้ตรงนี้นะคะ จะใส่กระถางแล้วก็ทำเป็นที่เลื้อยนะคะ ตรงนี้ เอาไว้เก็บง่ายๆนะคะ ดูแลง่ายๆ ใกล้ๆบ้านอะไรเงี้ยค่ะ นะคะ ก็อันนี้ก็เดี๋ยวจะต้องใส่ดินเพิ่มนะคะ จะต้องเอาดินในสวนมาใส่เพิ่มนะคะ โหระพานะคะ ก็สั่งโหระพามาอีก ยี่สิบ ต้นค่ะ ยัง ยังไม่มานะคะ ต้องสั่งอีกเพราะว่าหว่านเมล็ดแล้วมันไม่ มันขึ้นช้ามากนะคะ เราก็เลยต้องสั่งแม่ค้ามา ก็วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขกับวันหยุดนะคะ วันอาทิตย์ อ่า ถ้าทางยุโรปก็น่าจะไม่ใช่วันอาทิตย์เนาะ แต่ทางเอเชียก็จะเป็นวันอาทิตย์นะคะ นกบินค่ะ นกบิน อันนี้นกอะไรนะ กาหรือเปล่า ทำไมมันบินสูงจัง น่าจะไม่ใช่กาค่ะ นก อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า เหมือนนกตัวใหญ่ๆอะนะคะ ปากแหลมๆนะคะ มันจะชอบ อ่า กินพวกปลากบเขียดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ พักผ่อนให้มีความสุขนะคะ พบเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนคอมเมนต์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ